เสียงกินนมยังแซ่บ กินหลายๆผักจ้ะ ลำเข้าไป เส้นบ่เละเด้อจ้ะ Mon café.
Tu as ton café aussi, toi? Non? Hein?
Video. Video.
Ah!
Say thank you to your wife.
Thank you, my darling. I didn't know that you were showing what you were doing. Oh.
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องทุกคนเนาะจ้ะน้องวันนี้ไอซิมาตำส้มตำพาพี่น้องกินส้มตำแช่แข็ง อันนี้คือเส้นมะฮุ่งที่ไอไปซื้อมารอบก่อนไอตำอันนี้เทื่อที่สี่ไอคิดว่านะ5 ยูโร150 160 บาท ถือว่าคุ้มจ้ะเออมันถามไอว่ามันเส้นมันบ่เละบ่จ้ะเส้นมันบ่เละด้วยนี่เดี๋ยวสิตำให้เบิ่งวันนี้มันกรอบแซ่บแต่ว่ามันก็บ่คืออันสดดอกจ้ะแต่ว่าไอก็ว่ามันแซ่บเด้พี่น้องทายกิโลเด้อ กินกับอันนี้นี่นะ ปลาแซลมอนปลาแซลมอนไปค้างคืนไปค้างคืนน้ำไผ่แล้วพ่อแม่ไปค้างคืน <laughs> แซ่ซองฟิตค้างคืน2 มื้อเอามากินแบบนี้นะ ไปปะ พอหลายเลยไอ้เอ้ย พ่อตามแน่เนาะยากแล้วมันบ่ถ่าก่อนเด้อจังหน่อยเด้อ พริกสดกระเทียมพริกแห้งโอ้ยหลายแท้ มะเขือเทศ บดให้มันเป็นน้ำ มะนาว ไอ้สิบ่กินส้มนะจ๊ะ ปลาแดกพี่ไหมปลาแดกนี่นะพี่น้องก็ต้องใส่ชูรสเลยเพราะว่ามันใส่ชูรสมาแล้วมันนัวแล้วน้ำปลา ไอ้บ่ค่อยใส่น้ำปลาน้องส้มตำสูตรสาวสกลคนแซ่บ <laughs> อิหยังปะ <laughs> Your friend เหรอ <laughs> พ่อใหญ่เพิ่นคุยกับหมู่เพิ่นจ้ะ ถั่ว เส้นมะละกอลงไปจ้ะ
มาเด้อจ้า กินนมก่อนเด้อจ้า มื้อนี้กินข้างใน หนาวขนาดเลยข้างนอกมื้อนี้นะ หนาวแฮง ก็เลยต้องแบบมากินข้างใน เสร็จแล้วเด้อจ้า มาเด้อพี่น้องจ้า ส้มตำแช่แข็ง โอ้ย เป็นตาเผ็ดแฮงขนาดเลย บ่จื้อนะอ้ายเอ้ย มื้อนั้นนะ แสบท้องว่าซั่น ตำแจ่วนะ โอ้ จนได้นั่งขดอยู่ในโซฟา ซอยๆ ไผบ่แซ่บ อ้ายแซ่บ แซ่บ <laughs> สมัคร คำโตๆ มันจะแนวแซ่บๆ เนี่ย ข้าวปุ้น ต้มบ่สุกปานใด รอบก่อนต้มมันเละ ย้านตดใส่พ่อใหญ่อยู่เด้อมื้อแลงเนี่ย ขอโทษขออภัยนะที่รัก <laughs> หาข้าวหาปลามากินนำอ้ายเด้อ พ่อใหญ่เพิ่นได้เบอร์เกอร์มาเนี่ย เพิ่นนั่งกินในพื้นแบบนี้บ่เป็น อีกอย่างหนึ่งคือเพิ่นฟ้าวกินแล้วก็ฟ้าวไปเบิ่งหนังมื้อนี้ เลยบ่ได้ร่วมวงจ้ะ ลมหนาวอีหลี เส้นบ่เละเด้อจ้ะ ยังกรุบๆอยู่แต่ว่ามันก็บ่ได้สดคือแบบ โตแบบเป็นหน่วยเนาะ มักคัก ไผบ่แซ่บก็แซ่บ มื้อนี้บ่พาเว้าพื้นดอกเนาะ กินอย่างเดียวมื้อนี้นะ มาแบบดำอะนะ ผู้ใดมักแบบเส้นน้อยๆ เหนียวนุ่ม อันเนี้ยโอเค แต่สำหรับอาย อายมักแบบเส้นใหญ่ๆ แล้วก็ แข็งๆ หายใจทางผิวหนัง พี่น้องเบิ่งนี่ อายข่วนเจ้าของ เล็บอายมันซีกบัดนี้ ล้างมือแล้วเบอ ข่วนตอนใดบ่รู้เรื่อง ฮู้แล้วว่าเป็นแผลแล้ว โอ้ย อีเบิ่งสิ จั่งแม่นบ่เป็นตา กุ้งขาดตลาด กุ้งดิบบ่มีขาย กินหลายๆ ผักจ้ะ ตำเข้าไป เสียงเกิบด้วยจ้ะ ปัจจุบันเสียงยังแปดปาดแปดปาดโอ้ยพวกเจ้ากันแล้ว ถอดเกิบกันหรอก ตอนใหญ่ๆมันนี่สะใจขนาดปลาแซลมอน แช่แข็งบ่เวอร์ ถั่วเขียว เอาไว้ปิดงาน อ้ายว่าพริกแห้งนี่มันสิเผ็ดกว่าพริกสดเนาะ กินกระแสบหัวกระม่วนว้ายคักปานหยัง คอหอยในห้องดีดี จับท้อง อันนั้นหมดแล้วจ้ะ พยายามใส่ กาแฟ คือสีอิ่มๆนี่ล่ะ ขนมจีนคงบ่หมด เบิ่งละ เก็บไว้กิน มา นี่ก็บ่ทิ่มใส่กล่องไว้ เพื่ออยากตอน5-6 โมงแลง เพราะว่า อากินแคบหมูหลาย ก่อนที่สิตำแล้วนะหิวด้วยค่ะ แซ่บปากเบิง ปิดท้าย สีนี้แซ่บ กับสีแดงเด้อ หวาน เป็นไง หนุกนะ พี่น้องว่าเม็ดอันนี้มันสิปลูกเกิดบ่ แดดมาแล้ว เต็มปากเต็มคำ เสียงกินนมยังแซ่บแซ่บอ้ายเอ้ย ไปก่อนเด้อจ้า ขอบคุณทุกคนที่มากินข้าวเป็นหมู่อ้ายหลายๆเด้อจ้าเด้อ หาข้าวหาปลากินนำกันเนาะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงเด้อ ผ่านพ้นวิกฤตไปด้วยกันเนาะ อ้ายขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนเด้อ ซอยๆ ไปก่อนเด้อ ปิดบ่เป็นบัดนี้ เอา โอ้ย หวัดดีก่อนเถาะ หวัดดีจ้า <laughs> เอา โอ้ ได้แล้ว ได้แล้ว